สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยครับสำหรับชุดตัวเลขดับนะครับ ตัวเลขที่จะไม่มานะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขดับล่างล้วนๆเลยครับ จะได้ดูกันยาวๆไปเลยชอบเจ้าไหนเลือกเจ้านั้นนะครับ ถ้าเลือกทุกเจ้าเลยไม่มีตัวเลขที่จะเล่นนะครับ ก็ดูกันที่ชุดแรกครับ เลขดับล่าง สามสิบชุดนะครับของอาจารย์ธนกร ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ งวดที่สี่สิบแปดแล้วนะครับยังไม่ผิดครบสองปีแล้วนะครับ ก็ตามต่อ งวดนี้
ฉันไม่เข้าใจ
กันเลยนะครับ
วันที่สี่สิบแปดแล้วนะครับ ยังไม่ปิดครบสองปีแล้วครับ
ก็สิริไม่รู้เป็นอะไรนะครับพูดพูดไปก็ มาพูดด้วยขออภัยนะครับก็ วันนี้ครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเลขดับล่างสามสิบชุดนะครับมีดังนี้นะครับ เตรียมสมุดปากกาจดครับชุดแรกครับสามศูนย์ ห้าสามหกห้าสี่หนึ่งหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามสามหนึ่งเก้าหกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดสองสามเจ็ดสองหนึ่งสามห้าหกหนึ่งสามแปด สามหกสามเก้า ห้าหก สามหนึ่ง เก้าหนึ่งสามสี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สองแปด แปดหนึ่ง ห้าห้า สามสองและก็หนึ่งห้านะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าท่านชอบตัวเลขของท่านอยู่แล้วก็ จัดไปได้เลยนะครับตัวเลขที่ให้เป็นเพียงแค่ตัวเลขจากการคำนวณนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถูกผิดไม่รู้นะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมันจะออกตัวไหนนะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าท่านชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน มาดูกันนะครับอีก ชุดเลยนะครับหลายๆตัวเลขอีกเหมือนกันครับชุดที่แล้วก็สามสิบชุดนะครับชุดนี้ก็ กี่ตัวละนี่หกหกสามสิบหกอีกสามสิบหกชุดตัวเลขนะครับเป็นเลข ดับล่างแอดปกเขียวสั่งดับล่างนะครับขอบคุณที่ติดตามครับก็ เลขดับล่างของแอดปกเขียวนะครับก็มีดังนี้ครับมีหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ และก็หนึ่ง หนึ่ง ครับก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ มาดูชุดนี้กันต่อครับเป็นเลขดับขาดล่างนะครับดับขาดล่างชุดนี้ให้ เลขดับขาดล่างสาม ศูนย์แล้วก็หกครับ ส่วนเลขดับหลักสิบล่างนะครับสาม ศูนย์กับหกเนี่ยไม่มาเลยนะครับสักหลักเลยนะครับ ส่วนเลขดับหลักสิบนะครับดับหลักสิบล่างก็จะมีหนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะครับหลักสิบล่างพอตัดออกแล้ว จากหลายๆสูตรนะครับที่เขา เอามาคิดนะครับเจ้านี้ก็จะเหลือเพียงตัวเลขห้าเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวเลขเด่นนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับไม่เกี่ยวกับเจ้าอื่นนะครับสำหรับกับเจ้านี้สูตรของเขาตัดเลขดับออกแล้วหลักสิบล่าง เหลือเด่นแค่ห้านะครับส่วนหลักหน่วยล่างนะครับเลขดับก็สาม หก เจ็ด แปด เก้าครับ ตัดตัวเลขดับหลักหน่วยล่างของเขาเองแล้วนะครับสูตรของเขาเองแล้วก็ จะเหลือ หลักหน่วยล่างนะครับที่ตัดดับออกแล้วเหลือแค่สี่ตัวเลขนะครับมีหนึ่ง สอง สี่และก็ห้านะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับตัวเลขดับของเจ้านี้ มาดูเลขดับล่างเจ้านี้กันบ้างครับเลขดับล่าง by พี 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 นะครับก็ให้เลขดับล่างคือเลขหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับถ้าเลขดับจนเลขเด่นนะครับหลายท่านหลายสำนักก็บอกว่าให้เอาเลขเด่นไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ลงเป็นเพียงแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นนะครับ มาดูของเจ้านี้กันต่อครับ by พี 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 ครับให้เลขดับหลักสิบล่าง ดับหลักสิบล่างให้เลขห้านะครับงวดนี้ ดับล่างช่างหัวมันครับให้ดับเจ็ดนะครับเจ็ดไม่มาสิบหน่วยล่าง คราวนี้ก็ให้เลขดับล่างเจ็ดเหมือนกันนะครับสอบัตสอคานะครับ ให้เลขดับสิบหน่วยล่างนะครับเลขเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์นะครับก็ดับจริงๆนะครับสำหรับเจ้านี้ มาดูเลขดับล่างแอดเมกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาให้เลขดับล่างนะครับแปดสิบหน่วยล่างไม่มาก็ไม่มาจริงๆครับวันนี้ แอดเมให้เลขดับล่างสิบหน่วยล่างไม่มาคือเลขสองนะครับ ส่วนเจ้านี้นะครับมีผลงานย้อนหลังให้ดูนะครับ เป็นเลขดับล่างนะครับเลขดับล่างนะครับก็ ผิดอยู่งวดหนึ่งนะครับงวดที่มันออกหนึ่งเก้านะครับก็ให้เลขเก้าไว้นะครับเก้าก็มานะครับมาหลักหน่วยล่างก็ผิดไปนะครับ ก็ งวดที่ผ่านมานี่ก็ให้เลขสองนะครับก็สองดับล่างจริงๆครับไม่มาสิบหน่วยล่างครับงวดนี้ก็ให้เลขดับ สิบหน่วยล่างนะครับให้เลขศูนย์ไว้นะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เจ้าเดิมครับแต่เป็นเลขดับหลักสิบล่างครับเนี่ยครับสถิติที่ผ่านมาครับก็ ยังไม่ผิดนะครับมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็ไม่มีการแก้ไขตัวเลขนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกสำหรับเจ้านี้ให้เลขดับหลักสิบล่างนะครับคือเลขแปดนะครับแปดไม่มาหลักสิบล่างครับ เจ้าเดิมนะครับก็มีสูตรเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เป็นเลขดับหลักสิบนะครับอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ไม่มาเลยนะครับคือเลขหนึ่งนะครับสิบไม่มาเอ้ยหนึ่งไม่มานะครับหลักสิบทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสูตรนี้ของ บายภูพิษ อะไรเนี่ยครับขออภัยครับอ่านชื่อไม่ถูกนะครับ ภูพิสิทธิ์ปูอะไรเนี่ยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มาดูของเจ้านี้กันบ้างครับไม่รู้จะอ่านชื่อยังไงนะครับเป็นเลขดับสิบล่างแอด หน่วยนะครับหน่วยหรือเปล่านะครับต้องขออภัยที่อ่านชื่อผิดนะครับก็ เนี่ยครับสถิติย้อนหลังมาครับดับหลักสิบล่างงวดนี้ให้เลขเก้านะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้สี่ก็ถูกนะครับก็ ย้อนหลังดูได้หลายงวดครับก็แม่นอยู่เจ้านี้ และก็ให้เลขดับนะครับ ดับล่างนะครับดับคนรวยนะครับสูตรนี้ ก็ ให้เลขหนึ่งนะครับดับล่างหนึ่งไม่มานะครับสิบหน่วย ล่างไม่มานะครับคือเลขหนึ่งครับก็ย้อนหลังให้ดูครับก็แม่นอยู่พอสมควรนะครับเจ้านี้ ดูเจ้านี้กันต่อครับดับสายฟ้านี่นะครับดับบนนะครับสองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับดับล่าง เลขสี่ครับอีกล้านเปอร์เซ็นต์ครับก็ ชุดนี้ก็จะเป็นเลขดับล่างนะครับก็ดับล่างนะครับงวดนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับของสายฟ้าก็จะให้ สี่นะครับไม่มานะครับสิบหน่วยล่าง อันนี้ก็จะเป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับของแอดพิมมี่ก็ ให้เลขหกไว้นะครับหกไม่มาสิบหน่วยล่าง ส่วนชุดนี้นะครับเป็นดับหลักสิบล่างของตาบ้านไร่นะครับก็ให้เลขดับหลักสิบล่างนะครับคือเลขหนึ่งเลขเก้าเลขหกนะครับ ดับนะครับงวดนี้หนึ่งกุมภา ดูชุดนี้กันต่อครับเป็นเลขดับล่างนะครับสิบหน่วยล่างไม่มานะครับของแอดมาเพื่อเดานะครับให้เลขเก้านะครับดับล่างนะครับ ดูผลงานเจ้านี้กันต่อครับเลขดับล่างนะครับของธเนศนะครับ ก็ปี ที่ผ่านมาก็เนี่ยครับให้เลขดับมาเนี่ยครับย้อนหลังให้ดูสั้นๆนะครับก็หลายงวดพอสมควรนะครับก็ดับก็ดับจริงๆนะครับให้ตัวเลขสองตัวเลขไว้ งวดนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เลขดับล่างคือเลขสองกับแปดนะครับสองกับแปดจะดับจริงไหมท่านผู้ชมก็ รอลุ้นครับติดตามรับชมรับฟังกันไปเลยนะครับ มาดูอีกชุดหนึ่งครับเป็นเลขดับที่แม่นอยู่ พอสมควรเลยนะครับเนี่ยก็เป็นเจ้าของนะครับแอดคนสองแผ่นดินนะครับดับคนรวยช่วยคนจนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เลขดับ หนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่งวดที่ผ่านมานะครับ สิบเจ็ดนะครับก็ให้เลขดับเลขศูนย์ไว้นะครับก็ดับจริงๆครับงวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งกุมภานะครับดูให้ถูกช่องนะครับให้เลขดับหนึ่งนะครับส่วนวันที่สิบหกกุมภาให้เลขดับสี่กันครับก็ให้ไว้เนิ่นๆเลยนะครับงวดนี้หนึ่งกุมภานะครับให้เลขดับ สิบหน่วยล่างนะครับคือเลขหนึ่ง อย่าดูผิดช่องนะครับเลขหนึ่งนะครับงวดนี้ ปิดท้ายคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับดูเยอะไปเดี๋ยวจะน่าเบื่อนะครับก็ปิดท้ายเลขดับล่างนะครับของ เจ้านี้กันไปเลยนะครับ ก็สูตรก็ไม่ยากครับก็ใช้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกสี่คงที่นะครับก็ จะเป็นชุดตัวเลขดับล่างนะครับดับไม่ดับนะครับก็ดูนะครับย้อนหลังที่ผ่านมาหลายงวดพอสมควรครับดับทุกครั้งเลย ก็เป็นเรื่องที่ น่า ประหลาดใจอีกเหมือนกันครับตัวเลขง่ายๆครับไม่ยากแต่ไม่ใช่ว่าจะคิดได้ ทันทีนะครับต้องสูตรทุกสูตรมีการ กลั่นกรองมาจากสถิติทั้งนั้นนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับทุกสูตรทุกสูตรให้เป็นแนวทางนะครับถ้าท่านชอบตัวเลขของท่านอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อสูตรครับ หรือท่านก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับว่าจะไม่เชื่อนะครับบางครั้งบางทีสูตรมันก็นำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ สรุปสูตรงวดนี้ครับหลักหน่วย ท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกสี่คงที่นะครับก็เป็นเลขดับไปนะครับงวดนี้ก็ให้เลขดับล่างนะครับเก้าไม่มาสิบหน่วยล่างนะครับก็ รอติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ